Come on เดี๋ยวจะพาไปเดท ไปเดทกันเดทกันเดี๋ยวพาไปเดท เอ๊ะนี่กูเดทกับผู้ชายเดทกับผู้หญิงวะเนี่ย ขอเดทกับผู้หญิงนะต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้นนะเธอ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับได้ยินผมปะครับ ถ้าได้ยินลุกนั่งหน่อย ไม่ต้องพูดก็ได้รับฟังผมก็ได้ เย็ดเค ทำไมถึงมาเล่นเชียร์พาร์กอะเหงาเหรอ เอ้ยยักหน้าด้วย อ๋อ คิด นี่ไม่ไม่กลัวผมแบบทำไม่ดีไม่ร้ายเหรอ มากับผมสองต่อสองอะระวังนะไม่กลัวไม่กลัว <laughs> แล้วทำไมไม่นอนครับ นอนดึกหรือว่าไม่นอนแล้วหรือว่านอนไปแล้ว อืมนอนไปแล้ว นี่จะไม่ถามผมบ้างเหรอ ทำไมอ่ะไม่ไม่ถามผมหน่อยอ่ะ ไม่มีเรื่องจะถามผมจริงเหรอ ทำไมนายไม่คุยกับเราเอ้ยนายหรือเธออ่ะเรียกคุณดีกว่าผมไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ทำไมคุณไม่เปิดไมค์คุยกับผมคุณแอบจุ๊บผมอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
君の虜になってしまえばきっとこの。
ผมถอดหน้ากัน อ่ะ เอ้ย คิดจริงนะเนี่ยอ่ะผมถอดหมวกด้วยเลยอ่ะ อย่างอย่างชอบเลย ผมเรียกคุณแล้วกันนะเพราะว่า ผมไม่รู้ว่านายเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง อ่ะ เมื่อกี้จะตอบผมหน่อยเหรอถามผมก็ได้เอาพิมพ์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 ถามผมมาก็ได้ มันขึ้นอยู่มั้งในเจียพักขึ้นปะขึ้นขึ้นนายพิมพ์ถามผมก็ได้ คุณคุณพิมพ์ถามผมก็ได้ครับ เนี่ยมันแชทได้มามันแชทมาได้เออถามมาถามมา นี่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 มันแชทในนี้ได้มันแชทในนี้ได้ นี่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  ขึ้นปะขึ้นปะ ขึ้นปะขึ้นปะ มาคุยกันในนี้ได้ เราอย่าไปให้คนอื่นรู้สิ เธอตอบเราในนี้ดิเธอจะตอบเชียร์พาร์คดิตอบเชียร์พาร์คแต่คนอื่นรู้หมดเราคุยเลยกัน ตอบที่เราทักไปดิมันขึ้นว่าแชทอะเธอติ๊กที่ตัวเราก็ได้มันจะขึ้นว่าแชทเว้ย ติ๊กที่ตัวเรามันจะขึ้นว่าแชทอะแล้วเธอก็ พิมพ์มาพิมพ์มา เอ เธออ่านายนายถามแต่ผมจะพูด ชื่อแจ๊บครับชื่อแจ๊บ เอางี้ดีกว่า สลับกันละคนถามคำถามแล้วเธอชื่ออะไร ตอบชื่อเราด้วยซิชื่อยาวจังเลยทำไมพิมพ์นานจัง ชื่อยาวเหรอ ฮะ โอ้ถ้าเขาอย่างงี้เออเรียกถูกแล้วเธอต้องเป็นผู้หญิงแน่เลย โอเค ทำไมเบลนอนดึกจัง หรือเบลตื่นเช้าเบลนอนดึกหรือเบลตื่นเช้า โอ้โห เช้าดีว่ะเช้าจัดๆเลย อายุอะไหรเนี่ย ถามถามอายุได้ปะน่าเกลียดปะ อืม ถือว่าเป็นผู้หญิงฉลาดใช้คะค่ะถูกอยู่ <laughs> ผม อยากรู้ว่าผมอายุเท่าไหร่ ต้องบอกสิบเก้าเชื่อปะ ถ้าเราบอกว่าเราสิบเก้าเธอเชื่อปะล่ะ <laughs> เฮ้ยจริงดิหน้าผมเด็กขนาดนั้นเลยเหรอ ดีใจนะเนี่ย เอาเรื่องว่ะแสดงว่าผมก็ยังหน้าเด็กอยู่ใช่ไหม ล้อเล่นล้อเล่นผมยี่สิบสามครับ เฮ้ยชมเราน่ารักเฉย มีแต่คนบอกว่ารูปนี้เราเหมือนตุ๊ดนะเว้ย <laughs> เออลองลองขอขอถามคอมเมนต์หน่อยว่า เอา กำลังจะถามเลยว่ารูปนี้เหมือนไหมแอบคล้ายอยู่นะจบแล้ว อะไรวะ โอ้สงสัยต้องเปลี่ยนรูปแล้วผมว่าแล้วทำไม ผมหาตี้รูปนี้ไม่ขึ้นไม่มีคนชวนเลยสงสัยเขาคิดว่าผมเป็นตุ๊ดแน่เลย ติวเตอร์ผู้หญิงไงใช่ไหม <laughs> เฮ้ย อย่าชมเยอะดิ เขินนะเว้ย อย่าชมเยอะอย่าชมเยอะเขินเขิน ไอ้บ้านก็ และอะไรดลใจให้เธอมาตามเราเนี่ยฮะ เธออยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนคืออะไรอ่ะจังหวัดหรือว่าอยู่หออะไรอย่างเงี้ยเหรอ น่าจะอยู่ถามจังหวัดปะวะปทุมอยู่อยู่อยู่ปทุมธานีครับ เธออะเธออยู่จังหวัดอะไร เอ้ย อู้ศรีสะเกษ ไกลกันนะ นี่นี่เธออายุสิบเก้าเธอก็ต้องเรียนมหาลัยแล้วดิใช่ปะ ใช่ปะเธอเรียนมหาลัยใช่ปะ อืมผมก็เรียนอยู่ เรียนเรียนคณะอะไรอ่ะเธออะ ตอบคณะหมูกรอบมาต่อยนะ กำหมัดเลยนะตอบคณะหมูกรอบเนี่ย นะชวนชื่นอีกตบนะ ตบนะ ไม่ให้เล่นนะมุกเนี้ย เฮ้ยหายไปแล้วปะเนี่ยเอานึกว่าหายไปแล้ว เราซอกแซกคำถามไปเหรอ ตอบไม่ตอบเลยขอโทษกักกัน ถามเรื่องอื่นก็ได้ อ้าวแล้วทำไมถึงเลิกเล่นนะ ผมก็เพิ่งกลับมาเล่นซีซั่นที่แล้วเองนะ จากที่หายไปนานมากเลยแบบเล่นเล่นไม่ได้เล่นจริงจังอ่ะ เพราะอะไรถึงเลิกเล่นไปบอกเราหน่อยได้ปะมีสาเหตุอะไรปะ ไม่ว่างเหรอหรือว่าไง อ๋อ อันนี้ซ่อมแล้วหรือซื้อเครื่องใหม่เนี่ย เจ็ดเจ็ดเจ็ดเครื่องใหม่เร็วเร็วแรงแบบ โหดขึ้นเลยวะได้เครื่องใหม่มานี่โหดขึ้นเลยไหม เร็วแรงทะลุนรกเลยวะเครื่องใหม่เป็นไงบ้าง เร็วไหม เย็ดเย็ดเย็ด ใช้ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไร
โนเกีย
โนเกียสามสามหนึ่งศูนย์
โนเกียลูเมีย โนเกียลูเมียแอนอีกนิด
อืมลูเมียนิดนิด อืมจำชื่อไม่ได้เฉย
ใช้ไอโมบาย
โอเคโอเค ไอโมบายมันเลิกผลิตไรสัตว์
ใช้ เอส เค จี ลำโพงดังๆ
เอส เค จี <laughs> เออลำโพงดังเลย ของจริงเลยนะ
ซัมซุง
เบล ทำอะไรหน่อย เราแก่ปะ <laughs> เราแก่ปะ เฮ้ย เฮ้ยไอ้สองนกเข้ามา เนี่ยนกเข้ามาในห้องออกไปแล้ว
ไม่ได้กินไปเอาข้าวสาร
เอาเราเอาข้าวสารให้มันกินเหรอมันน่ารักดิ ตามรูปอ่ะเฮ้ย ส่องส่องอยากส่องรอบอยากส่องรูปแล้วอีกปะล่ะ อยากส่องรูปแล้วอีกปะรูปเราเยอะนะเว้ย ไอจีเราลงรูปเยอะด้วย ใจดูปะอยากดูปะอยากดูปะเออโห อะไรวะอุตส่าห์จะหล่อยแจกไอจีหน่อยไม่อยากรู้เฉยเลยเซ็งเลยว่ะ อะไรวะ จบเลยจบเลยจบเลย คือแม่งไม่อยากดูหน่อยเหรออะไรอย่างงี้ก็ได้สักทีหนึ่งเว้ย อ้าวเหรอ เล่นแต่ไลน์เหรอหรือว่าไง <laughs> เออก็ดีนะตัดจากโลกภายนอกดี หายากเนาะคนไม่ค่อยเล่นโซเชียลอะ แต่หมอก็เฟี้ยวดิ ดูตัดขาดจากโลกภายนอกได้ดิ ไปแล้วเหรอ เรา add เพื่อนมาแล้วรับเพื่อนด้วยโอเคปะโอเคปะโอเคปะ
รับแฟนเราด้วยดิ
โอเคครับ bye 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 bye
You'll never be alone. I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm right here. I'll hold you when things go wrong.